ตั้งภากรเนี่ย กลับคำยอมรับสารภาพเลยนะครับว่าก่อเหตุอุ้มฆ่าและเผาพี่ชายของผู้พิพากษาจริงครับ เพื่อต่อรองคดีขณะที่ศาลเนี่ยก็นัดสืบพยานใหม่ในเดือนตุลาคมนี้นะครับ ตกลงแล้วเป็นยังไงครับวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นข่าวใหญ่มาเลยนะฮะมีการรายงานกันของศาลอาญา คดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางนัดสืบพยานคดีอุ้มฆ่าพี่ชาย ผู้พิพากษาอดีตเจ้าของสำนวนโอนหุ้นเสี่ยชูวง ที่พนักงานอัยการนะครับก็เป็นโจทยื่นฟ้องนายบรรยินตั้งภากรอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์และพวกอีกห้าคนนะครับ ฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน เพื่อปกปิดความผิดอื่นของตนหรือว่าเพื่อหลีกเลี่ยงให้พ้นอาญา ในความผิดอื่นที่ตนได้กระทำไว้และข้อหาอื่นนะครับ โดยนายบรรยินนะครับยื่นคำร้องขอถอนคำให้การเดิมที่ปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา เป็นให้การรับสารภาพว่าได้ก่อเหตุในคดีนี้ โดยฆ่าและทำลายศพนายวีรชัยสกุลตประเสริฐ ที่บริเวณเขาใบไม้อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์เมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากที่เผาศพแล้ว ก็นำเถ้ากระดูกแล้วก็หลักฐานอื่นๆเนี่ยไปทิ้งตามริมถนนข้างทาง ใกล้กับหมู่บ้านนิคมเขาบ่อแก้ว บริเวณใกล้สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาของหมู่บ้านกลางแดดอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับ นายบรรยินเนี่ยอ้างว่า ไม่มีเจตนาจะก่อเหตุดังกล่าวครับ เพื่อกระทบกระทั่งต่อองค์กรศาลหรือว่าก้าวล่วง หรือดูหมิ่นเหยียดหยามองค์กรศาล แต่เป็นเรื่องเฉพาะตัวครับ โดยเห็นว่านางสาวพนิดาผู้พิพากษาเจ้าของสำนวนในคดีอาญาของศาลอาญากรุงเทพใต้ ทำหน้าที่อย่างลำเอียง ขาดความเที่ยงธรรมและมีอคติกับตัวเอง ในระหว่างการพิจารณาคดีดังกล่าวโดยตลอด ก็ทำให้เกิดความกดดันและขาดสติยั้งคิด จึงได้กระทำความผิดในคดีนี้ ศาลจึงให้ยกเลิกวันนัดสืบพยานหลักฐานตามที่กำหนดไว้เดิม และกำหนดวันนัดสืบพยานหลักฐานใหม่ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะฮะ นี่เป็นข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นวานนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครติดตามอย่างต่อเนื่องก็คงจะคุ้นชื่อกันดี บรรยินตั้งภากรเนี่ยนะฮะ ก่อนหน้านี้ก็มีเกี่ยวกับคดีความเสี่ยชูวงใช่ไหมฮะ แล้วก็ปฏิเสธมาตลอด แม้กระทั่งนะครับมาจวบจนนะฮะคดีของอุ้มฆ่าพี่ชายผู้พิพากษาก็ปฏิเสธมาโดยตลอด
ค่ะ
แต่เมื่อวานนี้กลับคำให้การแล้วเออ
คดีนี้ค่ะจำกันได้ไหมคะพันตำรวจโทบรรยินกับพวกค่ะสมคบกันจะไปลักพาตัวนายวีรชัยนายวีรชัยนี่เป็นพี่ชายของผู้พิพากษานะคะ
ครับ อืม ครับ
ก็ลักพาตัวมาเพื่อที่จะข่มขู่ผู้พิพากษาเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าผู้พิพากษาเนี่ยตอนนั้นทำคดีที่นายชูวงศ์เนี่ยตกเป็นจำเลยกรณีไปปลอมแปลงเอกสารเกี่ยวกับการโอนหุ้น
ครับ อืม ครับ
ของเพื่อนตัวเองก็คือนายชูวงศ์แซ่ตั้งทีนี้ก็วางแผนกับพวกค่ะจะไปลักพาตัวพี่ชายผู้พิพากษามาเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยกำลังจะมีการดำเนินการเรื่องคดีแหละ
ฮะ ครับ
ก็จะมาข่มขู่ผู้พิพากษา เพื่อที่จะให้กลับคำฟ้อง
เออ
ว่าอย่างนั้นเถอะนะคะการกระทำในครั้งนั้นเนี่ยมีการวางแผน
อืม
แล้วก็แบ่งหน้าที่กันทำนะคะลักษณะก็คือตอนที่ก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะพวกของพันตำรวจโทบรรยินกับพวกเนี่ยนะคะขับรถมาที่ถนนจันทร์จากนั้นไปจอดรถรอที่บริเวณฝั่งตรงข้าม
ครับ
ของอาคารศาลแพ่งกรุงเทพใต้ถนนเจริญกรุงเลยทีนี้พอพี่ชายของผู้พิพากษาลงมาจากรถแท็กซี่ค่ะ พวกของพันตำรวจโทบรรยินนะคะก็ร่วมกันพาตัวพี่ชายของผู้พิพากษาขึ้นรถ
อืม ฮะ
แล้วก็หลบหนีไป จากนั้นไปที่นครสวรรค์นะ
เออ ใช่ฮะคือตอนนั้นเนี่ย ผู้พิพากษาท่านเองเนี่ยก็พยายามโทรศัพท์นะฮะ ไปยังหมายเลขของพี่ชายนะ แล้วพวกของพันตำรวจโทบรรยินนะฮะก็มีการพูดข่มขู่ด้วย คือข่มขู่ผู้พิพากษานะว่าให้ยกฟ้องพันตำรวจโทบรรยินกับจำเลยในคดีโอนหุ้น หากว่าไม่ทำตามนะครับก็จะฆ่าพี่ชายขู่แบบนั้นเลย ซึ่งต่อมาคือว่าการสอบสวนแล้วก็มีการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับผู้ชมครับพบว่า มีการเผาอำพรางด้วย เป็นการเผาอำพรางศพของพี่ชายผู้พิพากษา
ค่ะ
แล้วไปเจอนะฮะว่าอยู่ในพื้นที่ตำบลตาคีอำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์นี่แหละก่อนที่จะเอาพวกเถ้ากระดูกเนี่ย แล้วก็เถ้าถ่านนะครับในจุดที่ว่าเผาเนี่ยไปทิ้งลงแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อที่ว่าจะทำลายหลักฐานในการกระทำผิด โดยพนักงานสอบสวนเนี่ยก็มีการรวบรวมหลักฐานนะครับขอหมายจับทั้งหมดเพื่อดำเนินคดีด้วยนะฮะ
มีคดีหลากหลายคดีคืออุ้มฆ่าพี่ชายผู้พิพากษา
เออ ครับ
กรณีโอนหุ้น
ครับ
แล้วก็กรณีของการเกี่ยวกับการเสียชีวิต
อืม
ของนายชูวงศ์ด้วยทีนี้ก่อนหน้านี้ที่เป็นข่าวใหญ่ก็คือก่อนที่จะมีการตัดสินคดี
อืม ครับ
ปรากฏว่าทางราชทัณฑ์ออกมาเปิดเผยนะคะว่าพันตำรวจโทบรรยินเนี่ยค่ะวางแผนที่จะหลบหนี
เออ โอ้โห
ในระหว่างที่เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เนี่ยค่ะจะนำตัวไปที่ศาลด้วย
อย่างกับในหนัง
แล้วเปิดแผนออกมาเนี่ยนึกว่าภาพยนตร์นะ
<laughs>
จะเอากันอย่างนั้นเลยนะ
ครับคือว่าพอเรื่องนี้เปิดเผยมาแล้วเนี่ยทำให้ถูกย้ายไปที่เรือนจำบางขวางครับแล้วระหว่างนี้เนี่ยบอกว่าเกิดอาการเครียดอ้างว่าจะฆ่าตัวตายด้วยการแขวนคอว่าอย่างนั้น แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์นะครับก็บอกว่าไปพบก่อนช่วยไว้ได้ทัน
ค่ะ
ขณะที่การขยายผลการสอบสวนนะทำให้ทราบว่าเอ๊ะแผนที่แตกออกมาเนี่ยเพราะว่าอดีตลูกน้องฮะ มาสารภาพว่ามีการวางแผนปฏิบัติการชิงตัวนักโทษ วางระเบิดเสาธงในคุกนะฮะให้ล้มเพื่อที่จะปีนหนีแล้วก็จะมีเฮลิคอปเตอร์นะฮะบินมารับด้วย อย่างกับภาพยนตร์ในแม่พล็อตเรื่องนี้เลยไหม
วางแผนเอาไว้อย่างนั้นเลยแล้วก็วางแผนสองเอาไว้ด้วย
เออ ครับ
บอกว่าถ้าแผนนี้ที่บอกว่าวางระเบิดแล้วจะให้เฮลิคอปเตอร์มารับเนี่ยไม่สำเร็จนะ
เออ ครับ
ให้ลักพาตัว
โอ้
ภรรยาของผบ.เรือนจำ
ครับ
เอาไว้เป็นตัวประกันในการต่อรองเพื่อที่จะหลบหนี
นี่ณตอนนั้นนะฮะข่าวนี้ที่เผยแพร่ออกมาเนี่ย สนั่นบ้านสนั่นเมืองเหมือนกันนะว่าโอ้โหเป็นไปได้หรือ การที่จะใช้เฮลิคอปเตอร์นะฮะแล้วจะไปจ้างวานใครนะครับถ้าเกิดว่าจะจ้างวานคนที่เป็นนักบินก็มีความผิดบริษัทนั้นก็มีความผิดอีกต่างหากนะฮะ อ้าว นี่เป็นข่าวใหญ่ที่เรามาขยายกันในเช้าวันนี้นะฮะ